รถเข้าใหม่จัดตัวท็อปมาให้เลยกับ Toyota Yaris 1.5 RS ตัวนี้ปี 2013 นะครับผม สีเทาดำสวยๆ ดูแลง่ายแบบนี้ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาดูกันครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมโฉมหน้า Yaris ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้าก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นปัจจุบันนะครับผมกระจังหน้ารังผึ้งโลโก้โครเมียมเงาเงาสวยๆแบบนี้มาพร้อมกับโลโก้ RS ตรงโน้นเลย ไฟนะครับผมเป็นฮาโลเจน มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมล้อแม็กอัลลอยเดิมของ Toyota นะครับเป็นตัวนี้เป็นตัว 6 ก้าน มีเฉพาะตัวรุ่นท็อป RS เท่านั้นนะครับ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวติดมาให้พร้อม เดี๋ยวพามาดูด้านในกัน ด้านในตัวนี้นะครับผมเป็นระบบกระจกไฟฟ้ารอบคัน ปุ่ม Push Start นะครับผมพวงมาลัย multi สามารถปรับเพิ่มลดเสียงได้ จอกลางมีมาให้พร้อมเกียร์ออโต้คันนี้สะดวกสบายประหยัดน้ำมัน ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรี 77 จังหวัด และส่งรถถึงหน้าบ้าน ใครสนใจคันนี้นะครับผมอยากได้ไปใช้งาน สามารถติดต่อได้ที่โปรไฟล์ด้านบนหรือคอมเมนต์ที่ด้าน